อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปกันต่อที่จังหวัดพังงาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะท่านก็ไปเป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์โครงการแว่นตาผู้สูงวัยค่ะ วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่ศาลาลานบุญวัดประชุมศึกษาตำบลถุงมะพร้าวอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงานายเอกรัฐลี่เส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะท่านก็เป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์โดยโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะเกิดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยห้างแหวนท็อปเจริญกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงาโดยนิคมสร้างตนเองไทยเมืองจังหวัดพังงาและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาสนองพระราชประสงค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่ทรงเล็งเห็นว่าหากผู้สูงวัยเนี่ยค่ะต้องเลี้ยงดูเด็กกำพร้าหรือว่าต้องเลี้ยงล้านแต่ว่าตามองเห็นไม่ชัดเจนค่ะก็จะเป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวจึงได้ดำริให้จัดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์โดยเริ่มดำเนินโครงการระยะแรกค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปัจจุบันได้รับพระราชานุญาตให้ดำเนินการถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้สูงวัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม นะครับสำหรับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กกองสภากาชาดไทยนะครับได้ก่อตั้งขึ้นโดยพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนิกาอุปนิกา
อุปนายิกา
นะครับผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับมีภารกิจในการอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้านะครับที่มารดาคลอดแล้วทอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และก็โรงพยาบาลสมเด็จพระบรม พระบรมราชเทวีณศรีราชานะครับก็เพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมของเด็กก่อนจะส่งเด็กเข้าสู่สถาบันครอบครัวทางครอบครัวผู้ให้กำเนิดและครอบครัวบุญธรรมถือว่าทางชาวไทยนะครับและชาวต่างชาติโดยมูลนิธิเนี่ยได้ให้การสงเคราะห์เด็กและก็มอบเด็กให้กับครอบครัวชาวไทยและชาวต่างชาติตั้งแต่เปิดดำเนินการพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าไร่นะครับ
ค่ะ
เป็นโครงการดีๆนะครับนะนะครับแล้วก็ทางด้านของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรากับน้องยอม
ค่ะ
ต่อวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับณมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ขอเชิญพระนิกรนะครับฟ้ารับเสด็จกันได้ครับ
ค่ะ